พี่น้องครับ ขอกล่าวความในใจอะไรสักอย่างหนึ่งได้ไหมครับ เป็นเพลงความรู้สึกเขียนถึงสถานการณ์ในช่วงนั้น ผมมานับดูนับดูนะครับ เอ้านี่มันเดจาวูชัดๆเลยนะครับ เพราะว่าคุณสนธิบอกว่าแต่งเพลงให้ สักเพลงได้ไหม ไม่ได้บังคับ ผมก็เลยเขียนเพลงนี้ นั่นคือการ จับมือกันครั้งแรกของ กระผมเองในนามเพื่อนกับคุณสนธิ ลิ้มทองกุลนะครับ ผมเขียนเอาไว้ว่านะครับเดี๋ยวจะร้องให้ฟังครับ จะเอาทางไหนจะไปทางใดสองห้าสี่แปด ตอนนี้คำถามนั้นก็กลับมาเหมือนเดิม จะเอาทางไหน จะไปทางใดสองห้าหกแปดครับ อย่างเก่าสำคัญแยกตรงนั้นมันมีเพียงสองแยกหนึ่งแสงสีเรืองรอง แยกสองพงพฤกษ์พนา แน่นอนนักเดินทางอย่างเราเข้าใจไม่ช้า จะเลือกทางป่าคงลำบากไม่อยากจะไป แต่มีปัญหามาให้เราคิดสักนิดสักหน่อย สองแพร่งที่คอยคอยให้คนตัดสินใจ แพร่งหนึ่งสนานสนุกสำราญนี่บานตาไทย อีกทั้งจับจ่ายบริโภคเสียงโชคนานา ขบวนรถเรา ยังเข้าปีเจ็ดสิบสาม ลุ่มลุ่มดอนดอนไปตามเส้นทางชื่อปรารถนา บางคราวบางครั้ง เข้มแข็งบึกบึนเก่งกล้า อำนาจกับวาสนาทั้งบารมีที่แฝงการโก กิน ปีสองห้าสี่แปด พี่น้อง ย้อนกลับลงไปนะครับ เราเริ่มต้นคุกรุ่นการต่อสู้ นะครับปีสองห้าสี่แปดนับมาจนถึงวันนี้ นับได้กี่ปีครับ สองห้าหกเจ็ดนะครับอีกปีหนึ่งก็จะครบยี่สิบปีแล้ว บทเพลงนี้ก็เช่นเดียวกัน เป็นบทเพลงเดียวที่ ผมมีโอกาสได้แต่งให้ เพื่อนนะครับคือคุณสนธิ ลิ้มทองกุลนะครับ ขบวนรถเรา ย่างข้าวปีเจ็ดสิบสาม ลุ่มลุ่มดอนดอนไปตามเส้นทางชื่อปรารถนา บางคราวบางครั้ง แข็งแข็งบึกบึนเก่งกล้า อำนาจกับวาสนาทั้งบารมีที่แฝงการโก กิน เหลือเพียงทางป่าที่ว่าไม่รู้ไปสู่แห่งไหน แต่น่าสนใจเพราะเป็นทางใหม่ให้เราอยู่กิน เส้นทางเขียวเขียวเลี้ยวลดกันไปไม่มีสุดสิ้น คือพื้นแผ่นดินที่สร้างที่ทำด้วยน้ำมือเรา จะเอาทางไหน จะไปทางใด จะเอาทางไหนจะไปทางใด สองห้า หก แปด สวัสดีครับ